ออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนนะครับ แชร์ตรงไหน โอเค โอเคครับ เสียงเข้าปกติ คือเดี๋ยวงั้นขอเริ่มเลยนะครับ วันนี้ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ค่า TDEE BMR แล้วก็ BMI นะครับ ว่ามันคืออะไร ซึ่งมันสำคัญยังไงนะครับ กับการลดน้ำหนัก ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องเดี๋ยวขอแนะนำตัวเองนะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ ครับ ชื่อเบนนะครับณฐกร เจริญทรัพย์ อันนี้เป็นทนายครับ กลัวไม่เชื่อเดี๋ยวรูปมาใส่ให้ดู ครับ ก็จบการศึกษามาครับ จบทั้งป.ตรี ป.โทนะครับ ตามนี้เลย ทำอาชีพครับทำทนายความขายรถมือสอง แล้วก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายครับ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินต่างๆนะครับทำ MBA ด้วย ทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องดีกว่าครับ เข้าเรื่องเลยอ้าวยังครับยัง upline ก่อนนะครับนี่คนครับจะเป็นพี่เอกับอินทัศน์นะครับ ที่ชวนเข้ามาเป็นมรกตแล้ว เก่งมากๆ เข้าเรื่องครับ ทีนี้ วันนี้ผมสรุปมาแล้วว่า ผมจะมี2เรื่องที่จะมาคุยให้ฟังนะครับ สองเรื่องที่จะมาคุยคือเรื่องที่แรกคือ มันคืออะไรก่อนอย่างแรกนะครับ ไอ้3ตัวเนี้ย มันคืออะไร เรื่อง2คือแล้วมันนำมาใช้ลดหนักได้ยังไง มันสำคัญยังไงนะครับ เริ่มเลย ตัวแรก มันคืออะไรก่อน BMR น่าจะเคยเห็นผ่านตาบ่อยๆนะครับ ว่ามันคืออะไร มันคืออัตราการเผาผลาญครับ ที่ขณะเราอยู่เฉยๆแล้วครับ ไม่ได้ทำอะไร นอนนิ่งๆเฉยๆเลยเนี่ย มันคือค่า BMR ครับ ที่มันจะเผาผลาญไป ซึ่ง มันเป็นพลังงานที่เราต้องการนะครับ ต้องการเพื่ออะไรเพื่อรอดชีวิตครับ ง่ายๆคือมันเป็นขั้นต่ำที่ร่างกายต้องการใช้ในแต่ละวัน ขั้นต่ำนะครับ เป็นตัวที่สำคัญนะครับ จำ keyword ไหมครับว่ามันคือการรอดชีวิตเนาะ จำง่ายๆ ต่อมาอันนี้คือค่า TDEE มันคือพลังงานที่เราใช้ทั้งหมด ในชีวิตประจำวันครับ ใน1วันนะก็คือเรียกในค่าตัวนี้คือว่าค่า TDEE นะครับ มันเป็นพลังงานที่เราใช้ที่เราต้องการเพื่อใช้ชีวิตครับ ในการใช้ชีวิต มันเป็นพลังงานโดยรวมในทุกกิจกรรมของเรา ใน1วันที่เราทำมา เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้ BMI ค่า BMI นะครับ น่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆ ตัวนี้ ภาษาคือดัชนีมวลกาย แต่สำหรับผมคือ ถ้าจำง่ายๆคือมันคือความสมดุลครับ มันคือความสมดุลของน้ำหนักและส่วนสูงของร่างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นผอมผอมเกินไปอ้วนเกินไปหรือปกติ มันคือค่าตัวนี้ครับ มันเป็นค่ามาตรฐานเลยที่ใช้ในการใช้ในทั่วโลกนะครับ ค่า BMI ทีนี้ BMI เนี่ยมันมีการคำนวณครับ ซึ่งถ้าเกิดใคร ไม่นั่งตาลอยก็ลองคำนวณได้ครับว่าของตัวเองเท่าไหร่นะครับ พี่เต้นั่งตาลอยนะพี่เต้ คือเนี่ยครับ นี่คือสูตรการหา BMI น้ำหนักตัว หารด้วยส่วนสูง ซึ่งทำส่วนสูงให้เป็นเมตรก่อน และยกกำลังสองขึ้นมา ใครที่ว่างๆนั่งลองคิดค่าของตัวเองได้นะครับ ว่าน้ำหนักตัวเท่าไหร่ มาหาส่วนสูงครับ ส่วนสูงและยกกำลังสองมีตัวอย่างให้ดูครับ เบนซ์ก็คือผมเองเนาะหนัก103กิโลส่วนสูง180ซึ่งเราต้องแปลงค่าส่วนสูงก่อนครับผมสูง180ใช่ไหมครับแปลงส่วนสูงเป็นเมตรก่อนก็คือ 1.80 ทีนี้เรามาคำนวณส่วนสูงก่อนยกส่วนสูงยกกำลังสองคือเอา 1.80 คูณ 1.80 มันจะเท่ากับ 3.24 ใช่ไหมครับ ทีนี้มาคำนวณกัน BMI เริ่มเลย103กิโลหารด้วย 3.24 จะออกมาเป็นค่า BMI นะครับ มีใครได้คิดไหมพอดีผมไม่ได้ดูแชท ทีนี้ของผมจะอยู่ที่ 31.7 มาดูกันว่าใครเท่าไหร่ ผมก่อนแล้วกัน อย่างผมเนี่ยมันมากกว่า 30 นะครับ มันอยู่ในภาวะคืออะไรครับ น้ำหนักเกินมากเป็นโรคอ้วนแหละ อันนี้ของผมนะครับ คนอื่นได้คิดกันไหมพอดีผมไม่ได้ดูแชท ว่าของตัวเองอยู่เท่าไหร่ก็ลองพิมพ์มาได้นะครับ ทีนี้ต่อมา ผมขอสรุปไปแล้วนะครับ ว่าอันนี้สรุปในข้อแรกเลยที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ทั้งหมดนะครับ BMR เนี่ย ถ้าสั้นๆคือพลังงานเพื่อรอดชีวิตนะครับ ส่วน TDEE เนี่ยพลังงานเพื่อใช้ชีวิต BMI เนี่ยผมตีว่าเป็นสมดุลร่างกายอ้วนผอมเกินไปหรืออะไรก็ตามแต่มันคือสมดุลของร่างกายนะครับ อันนี้จบในเรื่องแรกแล้วนะครับ ไม่รู้ตามทันไหม ก็ไม่ได้พูดเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะพอทันกันอยู่ ทีนี้จะเข้าเรื่องที่สองนะครับ ทีนี้ถามว่ามันไอ้ตัวเนี้ยที่พูดไปมันมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง กับการลดน้ำหนัก ซึ่งต้องบอกว่า คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการเผาผลาญของตัวเองมันอยู่เท่าไหร่ครับ จึงทำให้ลดน้ำหนักไม่ได้หรือลดได้ยาก เขาไม่รู้ว่าเผาผลาญของตัวเองเนี่ยมันประมาณไหน ซึ่งผมจะบอกว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากสำหรับ การลดน้ำหนัก นอกจากเรื่องโปรตีนนะครับ ที่ว่าต้องกินให้ถึงหรืออะไรก็ตามแต่ เรื่องนี้สำคัญ คู่กันเลยคู่กับเรื่องโปรตีนนะครับ มาดูครับ ยังจำได้ไหมครับในตัวพลังงานที่ใช้ทั้งหมดในชีวิตประจำวัน TDEE ดูตามวงกลมได้เลยครับ จะบอกว่ามันเป็น subset ครับ ข้างในเนี่ยมันจะมี BMR อยู่ นอกจาก BMR เนี่ยจะมีการย่อยอาหารกิจกรรมอื่น กิจกรรมอื่นเนี่ยอย่างเช่นการออกกำลังกายในต่อวันใช่ไหมครับ ซึ่งดูตามเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับว่าเปอร์เซ็นต์ไหนมากที่สุด BMR ใช่ไหมครับ ซึ่ง จะบอกว่ามันเป็นองค์ประกอบ ทั้งอันนี้3ข้อนี้เป็นองค์ประกอบของ TDEE ที่ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องถัดไปนะครับ จะได้เห็นภาพรวมว่ามันประมาณไหน ทีนี้อันนี้ก็สำคัญครับ จะบอกว่า TDEE เนี่ยมันมีการคำนวณ ซึ่งจะบอกว่าที่บอกที่ว่ามันสำคัญมากๆพอบอกเรื่องโปรตีน ซึ่งทุกคนน่ะ ก่อนลดน้ำหนักเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าของตัวเองเท่าไหร่ คิดยังไงมาดูครับ เริ่มต้นนะครับ ด้วยค่า BMR ก่อน ซึ่งอันนี้ผม มันมีสูตรที่คิดได้ครับ แต่ว่าผมว่ามันยุ่งยาก จอแจ๊ะ ทีเนี้ยไปดูกันง่ายๆคือไปดูในเครื่องชั่งน้ำหนักได้เลยนะครับ ที่ตัวเองมีทุกคนต้องมีอยู่แล้วล่ะเครื่องชั่งน้ำหนัก มันจะบอกค่าตัวนี้มาเลย BMR เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ทีนี้ต่อมาเป็นค่าตัวคูณกิจกรรมนะครับ ว่าใน 1วันเนี่ยใน1อาทิตย์เนี่ยคุณทำกิจกรรมประมาณไหน อย่างเช่นออกกำลังกายไหมออกกำลังกายเบาๆหรือเปล่า หรือปานกลางหรือหนักหรือหนักมากนะครับ ลองคำนวณแล้วเอาค่าข้างหลังเนี่ยอย่างเช่นถ้าออกกำลังกายเลยใช้ 1.2 คูณเข้าไปนะครับ ทีนี้มาคำนวณครับ คำนวณคือง่ายๆมากสูตรของนี้คือนำ BMR มาคูณกับค่ากิจกรรมว่าเท่าไหร่ จะเท่ากับค่า TDEE ตัวอย่างครับ เหมือนเดิมง่ายๆ ผู้ชายอายุ 30 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัม สูง 175 คำนวณ BMR ได้ 1,618 1,618 นะครับ กิโลแคลอรี่ คนนี้ออกกำลังกายปานกลาง 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ มาดูตามสูตรเลยครับ BMR เท่าไหร่ครับ 1618 คูณด้วยนะครับ คนนี้ออกกำลังกายปานกลางใช่ไหมครับ 3-5 ครั้ง คูณ 1.55 เข้าไปครับ จะเท่ากับ 2,509 กิโลแคลอรี่ อันนี้คือค่า TDEE พอเข้าใจภาพใช่ไหมครับ อันนี้สำคัญครับ ต้องไปลองคำนวณกันเองนะครับ ว่าค่าของใครเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ เรามีความรู้แล้วครับเราก็ทีนี้เราต้องลดน้ำหนักด้วยตัวนี้ครับ TDEE อ่านตามไปเลยครับ ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยคือต้องได้รับแคลอรี่ต่ำกว่าเลขที่คำนวณได้ คือต่ำกว่าเลข TDEE เนี่ย สมมติถ้าผลต่างพลังงานที่ขาดครบ 7,000 แคลอรี่ จะทำให้ไขมันนะครับลดไป 1 กิโลกรัม ยกตัวอย่างครับ เช่น TDEE อยู่ที่ 1,800 ฉะนั้นควรครับ ควรกินต่ำกว่า 1,800 แคลอรี่ต่อวัน ถ้ากินไม่เกิน 1,300 แคลอรี่ จะมีส่วนต่างอยู่ 500 ซึ่งตัวนี้มันจะดึงพลังงานสะสมในร่างกายออกมาใช้นะครับ ซึ่งถ้าขาด 500 แคลเนี่ยทุกๆวันเนี่ยภายใน 14 วัน แล้วไขมันจะหายไปแล้วหนึ่ง ไขมันจะหายแล้ว พอเข้าใจภาพนะครับ แต่ว่า มันมีข้อ บางทีคนเรามันฟิตเกินครับว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวฉันจะกินให้น้อยกว่านี้อีกจะกินแบบกินสัก1,000หรือกินต่ำหรือว่ากินต่ำกว่านี้จะบอกว่ามันอันตรายนะครับ แล้วก็ควรระวังด้วย นี่คือสิ่งที่ต้องระวังครับในการลดน้ำหนัก คือจะบอกว่าการกินน้อยกว่าค่า BMR เนี่ย มันไม่เป็นผลดีครับ มันไม่ดียังไง ถ้าร่างกายได้รับพลังงานน้อยเกินไป ร่างกายเนี่ยมันได้ปรับตัวครับ ไม่ยอมใช้พลังงานตามปกติแล้ว ทีเนี้ยร่างกายจะเข้าสู่ภาวะจำศีล หรือสิ่งที่เลวร้ายสุดของการลดน้ำหนักก็คือ มันลดอัตราการเผาผลาญ มันเลยทำให้เกิดผลระยะยาวนะครับลดน้ำหนักได้ยากขึ้น อันนี้พูดเร็วไปไหมครับเนี่ย ใกล้จบแล้วเนี่ย โอเค ต่อนะครับ ทีนี้ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ในส่วนนั้นนะครับ ในส่วนที่ว่าไอ้ตัวพวกนี้มันสำคัญยังไงกับการลดน้ำหนักนะครับ สรุปคือกินให้น้อยกว่าที่เผาผลาญได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่า BMR ไม่มากกว่า TDEE อันนี้จะทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้สไลด์ก็จะจบแล้วครับ ทีนี้ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นคนใหม่ไหมครับ ถ้ามีก็ บางทีคนเข้ามาเพื่ออยากทำธุรกิจใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่าไปเปรียบเทียบ วันแรกกับวันที่100ของใครนะครับ จะบอกว่า upline สอนผมไว้ อย่าเทียบวันแรกของคุณกับวันที่100ของคนอื่นนะครับ อันนี้อินคัทบอกนะครับ upline อินคัท จบสไลด์แล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอคืนเวลาให้ MC ครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ผมขอเสียง 888 ให้กับ